I wanted her, she didn't want me, ooh. Now she want me, I don't want her, ooh. Calling my phone, I can't stand her, ooh. If it ain't money, don't call me, ooh. Big bang, cheese, bang, Billy gang, ooh. Big stash, chrome gang, Finny gang, ooh. If a nigga want smoke, I hit him with the deuce, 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 right back, can't stand beef, ooh. Sucking my dick in a sloppy, the toppy, the boppy, the guappy.
สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะฮะเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนมีนาคม ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เช้าๆแบบนี้มีการส่งมอบรถยนต์นะครับ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ กับคันนี้กับ FC ที่อยู่แถวพระรามสองนะครับ กับคันนี้ฮะ คันสีขาวรุ่นสี่ประตูยกสูงคันนี้ครับ กับรุ่นเกรด L นะฮะ คันนี้ผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า เข้าไปดูได้นะครับ คันนี้ว่ามีรีวิวอะไรบ้างนะครับ วันนี้เดี๋ยวลูกค้ากำลังเดินทางมานะครับ ประมาณแปดโมง ครึ่งประมาณนี้ลูกค้านัดหมายที่โชว์รูมนะครับ วันนี้ไม่ได้นำรถไปส่งมอบนะครับ ส่งมอบที่โชว์รูม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเอง แล้วก็เลือก ล้อ อ่า คันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด เนี่ยฮะ เลือกล้อเอง ดีไซน์เองทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกำลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ส่งมอบรถยนต์ที่โชว์รูมนะครับผม ผมมารีวิวรถคันนี้ดีกว่าครับ คันที่อยู่ข้างหน้าผมคันนี้นะครับ กับรถของ FC หนึ่งท่านนะครับ ที่ ได้ออกแบบการตกแต่งรถของเขาเอง และก็ได้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการอยากให้รถของเขาเป็นนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็คืออยู่ผมพาเดินชมเนาะกับรุ่นสี่ประตูยกสูง หรือว่า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า Highlander Grade L นะครับ กับสีขาวมุกคันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่ง ที่ลูกค้าได้ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมเนาะ นี่สำหรับล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ คันนี้ก็คือใส่เป็นก้านยก suv นะครับ งานของ mpro นะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้า นิ้ว รัดด้วยยาง สองหกห้า หกสิบ นะครับ คันนี้ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการไปใช้งานจริงๆนะฮะคันนี้ ส่วนด้านหลังก็คือใส่ ล้อเท่ากันนะครับ สองหกห้า หกสิบ แล้วก็ล้อขนาดความกว้าง เก้า นิ้วเท่ากัน อันนี้คือทรงของรถที่ไม่โหลดนะครับ ก็สวยงาม ผมว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะครับ ที่นำไปใช้งานจริงๆนะฮะ เพราะทรงแบบนี้ ก็คือใส่แค่ล้ออย่างเดียว ก็สามารถเดินทางสะดวกสบายนะครับ วิ่งไปได้ สบายๆเลยถนนขรุขระสำหรับประเทศไทยแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ ชอบการโหลดการแต่งก็ มาออกแบบร่วมกันได้นะครับ ก็ยินดีเนาะตรงนี้ในการจัดทรงให้นะฮะอยู่ที่ความชอบรถของท่านเอง ท่านสามารถออกแบบการตกแต่งของท่านเองได้นะครับ ส่วน ด้านท้ายครับคันนี้ก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับกันชนหลังเดิมๆไม่มีการตกแต่ง ไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือใส่เดิมๆส่วนกระบะไลเนอร์คันนี้ก็คืออยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับ แต่กระบะไลเนอร์คันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ไม่มีขอบนะครับเพราะได้มีการตัดขอบออกเรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าบอกว่าพี่ผมอยากได้แบบไม่มีขอบนะครับ ก็เนี่ยฮะตัดให้เรียบร้อย สำหรับ กระบะไลเนอร์นะฮะท่านใดสนใจนะครับ สำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องเข้ามานะฮะผมตัดให้ฟรีครับไม่คิดตังค์ถ้าลูกค้าออกรถที่ผมผมตัดให้เลยถ้าลูกค้าชอบทรงแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าลูกค้าท่านใด ชอบ แบบเดิมๆไม่ตัดก็ได้อันนี้อยู่ที่ลูกค้าเนาะตรงนี้ ส่วนคันนี้อ่าเบาะหนังนะครับก็ลูกค้าท่านใดที่ชอบเบาะหนังก็สามารถเลือกโปรเบาะหนังได้นะครับนี่ฮะเรามีเบาะหนังให้แต่งให้แบบนี้นะครับแต่คันนี้ก็คือลูกค้าเลือก อีกโปรหนึ่งนะครับที่ไม่มีเบาะหนังแล้วก็เพิ่มเบาะหนังเข้ามาแต่ถ้าลูกค้าชอบเบาะหนังแบบนี้ก็สามารถเลือกเข้ามาได้นะครับเบาะหนังก็คือเราใส่เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงให้นะครับทรงแบบนี้เพราะด้านในคอนโซลเป็นโซนสีดำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จัดให้ ตามที่ลูกค้า ต้องการอยากให้รถของเขาเป็นเพราะต้องการออกรถไปครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอารถไปทำเพิ่มเติมอะไรก็คือออกไปใช้งานยาวๆเลยฮะอันนี้ก็เนี่ยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลานะครับอย่างเคสนี้เจ้าของรถก็ไม่มีเวลานะฮะก็เลยเอาบอกว่า ให้ผมทำให้ทีเดียวเลยทำเสร็จก็กะว่าไปใช้ยาวๆเลยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้งานลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีเวลา ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหา แนวทางการตกแต่งรถนะครับจะแต่งซิ่งหรือไม่ซิ่งอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบเนาะเพราะตัวท่านเอง เป็นคนกำหนดเองนะครับว่าต้องการรถที่จะออกแบบมาแบบไหนจุดประสงค์ของการใช้รถของลูกค้าต้องการใช้รถแบบไหนนะครับอย่างท่านนี้ต้องการใช้งานเน้นในครอบครัวนะครับ ก็ ตรงตามคอนเซ็ปต์ของลูกค้าและสำหรับท่านอื่นก็ลองมาดีไซน์ออกแบบร่วมกันเนาะตรงนี้ว่าจะแต่งรถไปโทนแบบไหนยังไงนะฮะก็ยินดีให้บริการครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ แต่งเดิมก็ได้ไม่ซิ่งก็ได้ครับยินดีครับเพราะว่าผมก็ทำรถตามที่ลูกค้าต้องการอยู่แล้วลูกค้าต้องการแบบไหนก็แจ้งความประสงค์เข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ยินดีให้บริการครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่หรั่งครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะฮะส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่นะครับ กับ FC ที่อยู่พระรามสองนะครับ กับลูกค้าก็เป็นลูกค้าอีซูซุอยู่แล้วนะครับพี่สาวใช้อีซูซุอยู่แล้ว ก็บอกน้องชายมาซื้ออีซูซุเพิ่มอีกคันนะครับ เพื่อที่จะได้ ส่วนลดครอบครัวอีซูซุนะฮะสำหรับ เดือนนี้ก็คือครอบครัวอีซูซุได้ลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับการซื้อรถยนต์ isuzu d-max นะครับ ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะอ่าให้ผมได้ใช้บริการ รับใช้บริการลูกค้านะครับ ตรงนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่ไว้วางใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถใหม่นะครับ ทักเข้ามาสอบถามทักทายได้ฮะกับหรั่งป้ายแดงฮะยินดีให้บริการทุกเคสนะครับ ทุกจังหวัดสามารถทำเรื่องกับที่ผมได้นะครับสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ สวัสดีครับ